สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบ๊ทมีข้อความมาจากเพื่อนที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันในกลุ่ม Facebook ของโบ๊ทเองนะคะ จริงๆเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาก็เคยอยู่ทุกกลุ่มกับโบ๊ทแหละเป็นเพื่อนคนแรกเลยนะ ที่เราฝึกภาษาอังกฤษฝึกอ่านด้วยกันตั้งแต่โบ๊ทมาอเมริกาเนี่ยเขาก็มีภารกิจชีวิตยุ่งเหยิงรัดตัวนะคะ ก็นานๆจะแวะเวียนกันมานะคะ เพื่อนเขาได้โพสต์วิดีโอของเขาที่เขาฝึกอ่านนะ แล้วก็ข้อความเนี่ยเขาเอามาจากช่องของน่าจะเป็นคนอาหรับนะ เพราะว่าตัวหนังสือพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยพออ่านไม่ออกนะคะ ช่อง English Language Academy นะคะพอจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ในกล่องข้อความด้วยละกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเข้าไปฟังนะคะ เพราะเป็นเสียงฝรั่งเสียงชาวต่างชาตินะ ไปฟังได้นะคะ ช่องเขาคนซับเยอะเลยนะ เพราะจะไปเรียกคนในช่องเขามาหาช่องโบก็คงไม่ได้เพราะเขาคงฟังภาษาไทยเราไม่ออกนะ คราวนี้เนี่ยวิดีโอที่โบทำอันนี้เนี่ยโบไม่ได้พูดถึงเราตอนต้น แต่โบว่าพูดตอบสนองในกลุ่มนะคะ พี่คนที่เขาเอามาอ่านชื่อว่าพี่ยุนะคะ พี่ยุนะเขาก็มีช่องของเขาด้วยเหมือนกันก็สนใจก็แวะไปฟังช่องเขาได้นะคะ ช่องเขาก็คือที่อยู่ในวิดีโอนี่แหละนะ Join Me Reading นะคะ มามาอ่านกันเลยแล้วกันนะคะ ตามสไตล์ของโบ๊ทเอง สวัสดีค่ะ มาอ่านข้อความที่พี่ยุเพิ่งอ่านมานะคะ I love singing and I love books, so I'm really happy. My weekends are very exciting, but I enjoy my weekdays too. I'm lucky. I live near the bookstores and I don't start work until ten a m. Every morning I get up at eight, make breakfast and watch the news on T V. Then I walk to work. I'm really busy all day. I help people find the books they want. At lunchtime, I get a sandwich from the deli and I often go to the gym. I usually finish work at five thirty p m, but on Tuesday and Thursday evenings, I work very late until ten thirty. I never cook after work. I'm too tired. I sometimes like going to the little restaurant near my apartment. Saturday mornings, I go shopping and clean my apartment. I don't eat dinner on Saturday and Sunday evenings because I'm too excited. I like singing, but I'm always nervous before the show. และนั่นก็คือจบไปแล้ว <laughs> วันนี้ไม่มีแปลนะคะ อันนี้ไม่มีแปลอันนี้อ่านตามเพื่อนที่ฝึกในกลุ่มเฉยๆนะคะ ถ้าใครอยากแปลก็แปลเองง่ายๆนะคะ โดยสรุปรวมๆโพสจับเนื้อความใจความนะโพสไม่มีรายละเอียดนะ ก็คือฉันคนนี้นะ ฉันคนนี้เป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ทำงานอยู่ที่ร้านขายหนังสือ เขาก็พูดให้ฟังว่าเขาทำงานกี่โมงถึงกี่โมง แล้วก็วันไหนเป็นวันหยุดวันไหนวันพักผ่อนอย่างนี้ แล้วเขาก็ไปร้องเพลงด้วย ก็คือแค่เนี้ยสรุปก็มีการไปออกกำลังกายด้วยนะ ทำดูทีวีบ้างอะไรบ้าง เขาก็พูดให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่าเหตุการณ์ประจำวันเขาเรียกอะไรนะ กิจวัตรของบุคคลได้ เราก็ลองไปคิดแล้วก็เล่าของเราเองด้วยนะ ว่าเราจะเล่าออกมาแบบไหนนะคะ โบจะบอกว่าโบสอนนักเรียนอะ <laughs> นักเรียนนึกไม่ออก นักเรียนบอก เออ หนูทำอะไรบ้าง หนูยังไม่รู้เลย <laughs> นักเรียนต้องนึกให้ได้นะคะ ถ้านักเรียนนึกไม่ได้แล้ว โปจะช่วยได้อย่างไรนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครอยากอ่านก็อ่านเข้ามานะคะ หรือว่าจะอ่านข้อความอื่นอะไรก็ได้ หรือมีข้อความที่อยากจะให้ป้าโอ๊ตอ่าน แล้วก็เล่าให้ฟังสรุปให้ฟังก็ส่งมานะคะ ไปส่งที่ Facebook นู่นเลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ